สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนานาที่ติดตามช่องกุ้งฝอยเกษตรข้างบ้านของผมกันมานะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดในเรื่อง ของการเลี้ยงกุ้งฝอยในบ่อผ้ายาง บ่อซีเมนต์ แล้วก็บ่อดิน ที่มีหลายๆคำถามแล้วก็หลายๆคนที่เขาถามกันมาว่า เลี้ยงแบบไหนดีกว่ากัน ระหว่างสามอย่าง อ่า ในความคิดของผมนะครับ ผมให้คำตอบเพื่อนๆพี่ๆเลยก็คือ บ่อดินดีที่สุด แต่ผมจะพูดถึงเรื่องของบ่อผ้า พี อี ก่อน เพราะผมเคยเลี้ยงมาแล้วทั้งบ่อผ้า พี อี บ่อ บ่อซีเมนต์ แล้วก็บ่อดิน บ่อผ้า พี อี ผมให้เป็นอันดับสุดท้ายในการที่ผม ถ้าผมเริ่มเลี้ยงใหม่ ผมจะให้เป็นอันดับสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่า ยุ่งยาก แล้วก็ดูแลยาก อ่า ถ้าพูดถึงเรื่องบ่อผ้า พี อี ผมให้ในส่วนของข้อ ข้อดีก่อน ข้อดี จัดการทำ สร้างบ่อง่าย ใช้พื้นที่ไม่เยอะ อ่า ถ้าเลิกการเลี้ยงไปแล้ว ก็เก็บกวาดง่าย สามารถรื้อถอนได้ กลับมาเป็นพื้นที่เหมือนเดิม และส่วนข้อเสียนะครับ ผ้า พี อี มันมีอายุการใช้งานของมัน ถ้าเกิดว่าเราจะทำแบบ อ่า เลี้ยงกุ้งฝอยแบบยาวๆ ตัวนี้ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นบ่อปูนหรือบ่อซีเมนต์จะดีกว่า เพราะว่ามันมีอายุขัยที่ว่า อ่า อาจจะขาด อาจจะ รั่วซึม หรือมีแมลงนะครับ แมลงตัวนี้สำคัญนะครับ พวกจิ้งหรีด พวก อ่า แมลงที่มันเป็นแมลง ไอ้แมลงปากแข็ง พวกนี้มันจะเจาะกินผ้ายางนะครับ ทำให้ผ้ายางเราจากที่ว่า อ่า อายุใช้งาน ได้ประมาณสักหนึ่งปีสองปี เจอแมลงกัด โอเครั่ว ต้องอุด ต้องหารอยรั่วหาอะไรมาปะอีก พอระยะนานๆไป สองปี สามปี สี่ปี ผ้ายางเป็นพลาสติกนะครับ มัน ผ้า พี อี มัน มันมีการย่อยสลายของตัวมันอยู่แล้ว ยังไงก็เราก็ต้องรื้อเปลี่ยน มันต้องผุกร่อนของมัน ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้าเกิดไปถึงวันเวลานั้นๆแล้ว ในการรื้อถอนขนย้ายเปลี่ยนผ้า พี อี กลับกลายเป็นว่าเราต้องเอากุ้งไปไว้บ่ออื่น ในการขนย้ายกุ้งตรงนี้ครับสำคัญด้วย กุ้งที่เป็นแม่ไข่อยู่นะครับ มันจะสลัดไข่นะครับ การที่สลัดไข่ก็คือ มันจะเจอ น้ำ น้ำใหม่ แล้วก็ อุณหภูมิน้ำ คือสถานที่ใหม่ของมันนะครับ มันจะต้องปรับเปลี่ยนตัว แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทำให้กุ้งเกิดความเครียดนะครับ เขาจะสลัดไข่ทิ้ง เราจะไม่ได้เห็นลูกของเขา ตรงนี้ครับ มันสำคัญ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าผ้ายางมันไม่ได้รั่วไม่ได้ซึม โอเค ได้ แต่ผมพูดในกรณีว่า ถ้าเกิดผ้ายางมันรั่วมันซึมในจังหวะที่ว่าเรามีกุ้งเยอะๆในบ่อ อันนี้ลำบากเลยนะครับ ต้องรื้อ ต้อง ย้าย โอ้ วุ่นวายไปหมดนะครับ ผมเคยมาแล้ว ผ้า พี อี ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย อ่ะ เรื่องอุณหภูมิน้ำอีกอย่างหนึ่ง ในส่วนของผ้า พี อี นะครับ มันจะมี อ่า ความลึกความตื้นของเราด้วยที่เราสร้างบ่อขึ้นมา ความลึก มากเกินไป เวลาเราใส่น้ำ มันก็ได้ปริมาณที่ ไม่มากสำหรับน้ำนะครับ ถ้ามากเกินไปมันก็มีแรงดันของน้ำเยอะ ทำให้ผ้ายางมันขาดมันยืด มัน รับน้ำหนักไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่เหมือน อ่า ซีเมนต์ แล้วก็ถ้าตื้นเกินไป มัน จะทำให้อุณหภูมิน้ำเปลี่ยน เปลี่ยนวันหนึ่งเปลี่ยนเป็นสิบสิบครั้งเลย ถ้ามันเจอแสงแดดนะครับ จะทำให้กุ้งของเรานก ถ้าเกิดอุณหภูมิเย็นไปร้อนไป กุ้งของเรานกได้หมดเลยนะครับ กุ้งเป็น เป็นสัตว์ประเภทอ่อนแอนะครับ อันนี้คือสำหรับ บ่อผ้า พี อี นะครับ ใครที่เขาบอกว่าเลี้ยงบ่อผ้า พี อี แล้วขยายลูกได้ คุณลองไปถามเขาเลยนะครับ ตรงๆเลย ว่าเขามีบ่อดินอยู่ไหม เขาขยายพันธุ์ขายพ่อแม่พันธุ์เขามีบ่อดินอยู่ไหม ผมมั่นใจว่าทุกคนจะต้องมีบ่อดินเป็นพื้นหลังอยู่ ไม่งั้นสำหรับบ่อผ้ายางที่ใครอยากจะเลี้ยง เพื่อขายเพื่อสร้างรายได้ ตรงนี้ลำบากครับ อ่า โอเค ในส่วนของบ่อผ้า พี อี มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย มาต่อกับบ่อปูนนะครับ อันดับที่สองของผมในความคิดของส่วนตัวผมนะครับ เป็นบ่อปูนบ่อซีเมนต์ ผมพูดถึงข้อดีก่อน ข้อดีเลยก็คือแข็งแรงทนทาน สามารถที่จะเลี้ยงได้ยาวๆ เลิกเลี้ยงกุ้งไปแล้วก็อาจจะเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรก็ได้ สามารถที่จะ เลี้ยงสัตว์อื่นได้ต่อแบบยาวๆเลยนะครับ มัน มันค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่แล้ว เพื่อนๆพี่ๆก็เข้าใจอยู่แล้วตรงนี้ แล้วก็การรั่วการซึมก็อาจจะมีบ้าง มันอยู่ที่พื้นฐานการสร้างของเราก่อน เดี๋ยวนี้วัตถุ เอ่อ มีเยอะแยะครับ ที่เอามาสร้างน้ำยากันซึมนู่นนี่นั่นมีอะไรเยอะแยะ อ่า แต่ไม่ต้องมาแก้ไขเยอะมากมายเหมือนบ่อผ้า พี อี บ่อผ้า พี อี เลี้ยงได้ครับ เลี้ยงเป็นระยะสั้นๆ หรือเป็นที่พักของกุ้งฝอย แต่สำหรับบ่อซีเมนต์บ่อปูน ก็จะเลี้ยงได้ในระยะยาวมากกว่าไปอีกประมาณสัก กี่เท่าตัวนี่ก็ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันจะเลี้ยงได้ยาวมากกว่า แต่มาพูดถึงข้อเสีย ของบ่อปูนนะครับ <coughs> บ่อปูน บ่อซีเมนต์ ถ้าเกิดเลิกเลี้ยงไปแล้ว ถ้าไม่เลี้ยงอะไรต่อ มันจะทำให้เราเสียพื้นที่ หรือไม่เราก็ต้องรื้อถอน มันข้อเสียก็คือมันยากในการรื้อถอน เพราะมันมีโครงสร้างที่หนัก โครงสร้างที่หนาแน่น การรื้อถอนก็ค่อนข้างที่จะลำบาก อันนี้คือข้อเสียของเขาเลย แต่ถ้าใครต้องการที่จะเลี้ยงยาวๆ อันโอเค มันก็ไม่มีข้อเสียในส่วนนั้น แต่ถ้าใครต้องการที่จะเอาพื้นที่กลับคืนมาเป็นพื้นที่เดิม เพราะว่าเราไม่ได้ทำตรงนี้แล้ว นี่คือข้อเสีย ถ้าตัวเองทำไม่ได้ อ่ะ อาจจะเกิดการ ว่าจ้างให้คนอื่นมา ทำให้ มันก็ มีผลพวงไปทั้งหมดนะครับ มันก็มีข้อเสียข้อดี มันมีอะไรไม่เยอะหรอกครับ สำหรับบ่อซีเมนต์ อ้อ ในเรื่องอุณหภูมิ อย่างที่บ่อผ้าพีที่ผมพูดไป อุณหภูมิของบ่อซีเมนต์ อุณหภูมิน้ำ จะดีกว่า บ่อผ้า พี อี นะครับ น้ำเขาจะเย็น อุณหภูมิเขาจะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะน้อย โอกาสการน็อกของกุ้งก็มีน้อยนะครับ ที่ผมเลี้ยง บ่อ พี อี บ่อซีเมนต์ บ่อปูนซีเมนต์ บ่อปูนซีเมนต์ลูกของกุ้งฝอยค่อนข้างที่จะขยายเร็วกว่า แต่ที่ผมมาพลาดคือพลาดในจุดตรง จุดตรง สาหร่าย สาหร่ายที่ใส่ลงไปมันเกิดอาการเน่าเสียเขาเรียกว่าอาการสาหร่ายเป็นพิษนะครับทำให้กุ้งน็อก ทำให้กุ้งตาย อันนี้แก้ไขลำบากถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอกับประสบการณ์ของตัวเอง อ่า ก็มีไม่เยอะครับในส่วนของบ่อผ้า พี อี แล้วก็บ่อซีเมนต์ มาพูดถึง บ่อดิน จริงๆบ่อดินข้อข้อดีมีเยอะ มีเยอะมากกว่า ข้อเสียเลยด้วยซ้ำนะครับ ผมยกตัวอย่างมาก่อนเลยสำหรับบ่อดิน น้ำจะไม่ค่อยเสียนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการตกตะกอนมีน้ำเสียที่ เกิดขึ้นภายในวันสองวัน ฝนตกลงมามีการเป็นกรดเป็นด่างของน้ำ มันจะซึมเข้าไปในดินนะครับ กุ้งมันจะปรับสภาพได้เร็ว มันมีแร่ธาตุ มันมีการฝังตัว มันมีตะไคร่น้ำให้ กุ้งกิน แต่ถ้าเทียบ สำหรับบ่อ ซีเมนต์ บ่อผ้า พี อี บ่อพวกนี้จะไม่มีแร่ธาตุนะครับ จะไม่มีแร่ธาตุให้กุ้ง กิน กุ้งแทะกิน กุ้งเป็นสัตว์ที่จะ คุ้ยเขี่ยกินทั้งวันทั้งคืนนะครับ พวกนี้มันไม่ได้กินเยอะ แต่มันกินตลอดเวลา ถ้าเป็นบ่อผ้า พี อี บ่อ ซีเมนต์ มันจะไม่มีแร่ธาตุให้กุ้งคุ้ยกิน แต่สำหรับบ่อดิน ทำให้กุ้งเจริญเติบโตได้ดี ลอกคราบได้ดี มีตะไคร่น้ำอะไรกิน ถ้าใครมีพื้นที่กว้างๆ มีพื้นที่เยอะๆ ผมอยากแนะนำให้ บ่อดินเลยครับ ทีเดียวจบ ผมเคยปล่อยไปประมาณ ครึ่งกิโล ถึงประมาณหนึ่งกิโลครับ สำหรับบ่อของผม สามเดือนเท่านั้นเองครับ ในบ่อผมประมาณการได้ สิบกว่ากิโลขึ้นนะครับ จากที่สังเกตดู แล้วถามว่าข้อเสียของบ่อดินมีไหม มีนะครับ แต่น้อยน้อยกว่าสำหรับบ่อผ้า พี อี แล้วก็บ่อซีเมนต์ มันมีมันเสีย บ่อข้อข้อเสียของบ่อดินก็คือมันมันเสียพื้นที่ในการใช้สอยของบริเวณบ้าน ถ้าใครมีพื้นที่น้อย ก็ไม่แนะนำให้ขุดบ่อนะครับ แต่ถ้าใครมีพื้นที่ที่เยอะ มีพื้นที่เหลือ อ่ะ อ่าห่างไกลจากเด็ก หน้าบ้านไหนมีเด็กเล็กก็ตรงนี้อาจจะ อ่าเสี่ยงหน่อย แต่ถ้าว่าไปขุดที่ไกลๆจากบ้านไปก็อันนี้ก็โอเคนะครับ แต่ไม่แนะนำให้บ้านที่มีเด็กเล็กขุดนะครับ สำหรับบ่อดินถ้าเกิดว่า มีพื้นที่เยอะจัดการได้เลย แต่ถ้ามีพื้นที่น้อยๆ โอกาสที่จะ กลับมาเป็นพื้นที่ปรับให้มันเรียบเหมือนเดิม ก็ลำบากอยู่นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ทุน ตอนขุดก็ใช้ทุนอยู่แล้ว แล้วก็ตอนที่ เลิกสมมุติเลิกเลี้ยงกุ้งฝอยหรือไม่เลี้ยงปลาอะไรทดแทน อ่าคิดจะปรับพื้นที่ให้เหมือนเดิมตรงนี้ครับ มันจะใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ มากกว่าบ่อซีเมนต์แล้วก็บ่อผ้า พี อี อีกนะครับ แต่ผลผลิตของการเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้น บ่อดินได้ดีที่สุดนะครับ เอาเป็นว่า ข้อดี ของบ่อดินมีเยอะ ให้ผมสรุปก็คือ อันดับหนึ่งเลยสำหรับผมก็คือบ่อดิน ต่อมาก็คือจะเป็นบ่อซีเมนต์ หลังสุดเลยจะเป็นบ่อผ้า พี อี เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ เคยเลี้ยง อันเนี้ยครับ ก็จะพอ อ่า พอจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง คล้ายๆกับผมอยู่ แต่ถ้าคนไหนที่ไม่เคยเลี้ยงก็ต้องลองศึกษานะครับ แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมด ผมไม่ได้ห้ามว่าคุณต้องไม่ได้ คุณต้องไม่เลี้ยงนะ บ่อผ้า พี อี คุณต้องไม่เลี้ยงนะ บ่อซีเมนต์ ให้คุณไปเลี้ยงบ่อดิน ไม่ใช่นะครับ ในส่วนตรงเนี้ย ผมต้องการแนะนำ ให้เห็นภาพว่า อ่า การเปรียบเทียบระหว่างสาม สามอย่าง อันไหนที่คุณเหมาะ แล้วก็เหมาะสำหรับคุณ แล้วก็ในการเลี้ยงของคุณ อันไหนที่มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ก็แค่นั้นนะครับ ผมไม่ได้เก่ง ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเยอะ แต่ จากที่ผมได้ศึกษาและเลี้ยงมา มัน มันสอนให้ผม ได้รู้ในส่วนที่ผิดพลาดในแต่ละ อ่า ข้อเล็กๆน้อยๆ ที่ว่าหลายๆคน เอ่อ สงสัย ผมก็มาตอบ จริงๆอ่ะผมอยากจะพูด อ่า ตั้งนานแล้วนะครับ เรื่องนี้ แต่ว่ามันใช้ระยะเวลาในการพูดเปรียบเทียบเยอะ อาจจะ ฟังแล้วขัดหูขัดใจขัดตาไม่อยากจะฟังต่อ อันนี้ก็ทนทนฟังสักนิดนึงนะครับ อ่า ถ้าใครได้ฟังแล้วเอาไปทำตามนะครับ โอเค สุดยอดครับ มัน มันจะเห็นผลได้เร็วกว่าไม่ต้องลองผิดลองถูกอยู่นะครับ อ่า เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ ผม อ่า ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมไว้มีอะไรผมมา มาอัปเดตอีกทีนึง คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ตามรับชมกันนะครับ ขอบคุณครับผม